สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้จะมาบอกเล่าแชร์เรื่องราวนะครับการไป Business trip ของที่ญี่ปุ่นนะครับว่าเป็นยังไงนะครับในสายงานของวิศวะนะครับวิศวะได้ไหมก็วิศวะนิดนึงแล้วกันก็ยังดีเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่าโอเคภาพรวมนะครับการใช้ชีวิตของ Business trip นั้นมันเป็นยังไงนะครับมันแบบอุ้ยมันคือการเที่ยวหรือเปล่าคือบอกเลยว่ามันไม่ใช่นะครับเราไปทำงานนั่นเองนะแต่ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราก็ได้อะไรกินหลายอย่างเหมือนกันนะครับตอนที่เรามา Business trip นะครับเริ่มต้นนะครับการไป Business trip เราก็ต้องเตรียมเอกสารนะครับหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราจะได้ไปวันไหนใช่ไหมครับ step ถัดไปก็คือโอเคเราก็พร้อมที่จะบินแล้วแต่ก่อนที่จะบินนะครับก็ต้องไปแลกเงินก่อนนะครับการที่เราจะต้องมีเงินสดนะครับไว้ใช้บ้างนะครับในกรณีฉุกเฉินในประเทศที่เราไปเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางที่บางสถานที่เนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องใช้เงินสดแบบที่เราไม่คาดคิดก็ได้นะดังนั้นก็เตรียมไปจำนวนหนึ่งแล้วกันพอจัดกระเป๋าเตรียมชุดให้พร้อมอะไรเรียบร้อยนะครับก็ถึงวันจริงนะครับที่เราจะต้องบินนะครับซึ่งวันนั้นก็ตื่นแบบเช้ามากๆนะครับก็ประมาณสักรู้สึกว่าจะตื่นประมาณตี 4:30มั้งนะครับแล้วก็ไปที่สนามบินนะครับแหกขี้ตาตื่นไปนะครับ
ประตูหน้าเนาะนิปปอนนะพี่เนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ไปเอา boarding pass ไปเช็คอินนะครับแล้วก็โหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องนะครับพอเข้าไปได้แล้วเรียบร้อยนะครับเราก็จะต้องทำอีกหนึ่งภารกิจนะครับก่อนที่เราจะไปถึงที่นู่นนั่นก็คือ การซื้อของฝากนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ต้องเป็นแบบมันเป็นของฝากเฉยๆที่ไม่ใช่การที่เราจะต้องไปติดสินบนหรือว่าติดอะไรติดค้างอะไรกับอีกฝ่ายหนึ่งนะที่เราไปหาแต่มันก็สำหรับผมคือให้ด้วยแบบเราอยากให้เล็กๆน้อยๆก็พอนะครับก็เลยเลือกเป็นเมนูที่แปลกๆนะครับแสดงความเป็นไทยไปซะเลยนั่นก็คือแครกเกอร์ต้มยำกุ้งนะครับพอเราได้ซื้อของฝากครบเรียบร้อยแล้วนะครับ step ถัดไปก็คือว่า เราก็ขึ้นเครื่องกันเลยนะครับ เฮ้นะครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับตอนนี้เราก็เพิ่งมาถึงที่ห้องพักนะครับมันก็ประมาณนี้ นะครับ อยู่คนเดียวก็โอเคอยู่นะครับ ช่วงเย็นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับไปกินข้าวนะครับร่วมกับพี่ๆในทีมของเราที่ไปด้วยกันนั่นแหละครับว่าเอ้ยเรามารวมตัวกันแล้วก็ไปกินข้าวกันไหมซึ่งสถานที่ที่ผมไปประเดิมเป็นที่แรกนั่นก็คือราเมงครับผม ในการจบวันนะครับ ก็เตรียมเก็บเอกสารอะไรนะครับ ที่เราสามารถที่จะไปเบิกได้นะครับ ใบเสร็จค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ พวกนี้ครับ เก็บเอาไว้นะครับทำเบิกกับทางบริษัทครับ แล้วก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นวันที่เราเริ่มทำงานแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็ควรที่จะเตรียมล่วงหน้าเป็นการแบบว่าเตรียมตัวอ่านอะไรไปล่วงหน้านะครับ ในสิ่งที่จะปฏิบัติกันในวันรุ่งขึ้นนะครับ ให้เราไม่ได้มีอะไรที่มันแบบกวงโบมากเกิน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบว่ามันจะคุยกับคนอื่นยากอะมันหาเรื่องคุยชวนคุยยากประมาณนั้นแหละ เนี่ยครับทุกคนก็จะเป็นชุดทำงานตอนเช้านะครับ เราก็จะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ นาฬิกาแล้วก็ใส่ทับในนิดนึงนะครับ ใส่เข็มขัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ formal หน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะใส่รองเท้าเป็นคัชชูหรือไม่ก็เป็นรองเท้าผ้าใบสีเรียบก็ได้นะครับ เพราะว่างานเรามันก็อาจจะลุยๆหน่อยนะ มันก็เลยอาจจะแบบไม่ต้อง formal ขนาดนั้นก็ได้นะครับ แต่ก็เอาให้มันเรียบร้อย แล้วก็นี่ครับทุกคนผมเห็นว่า น้ำที่นี่ ไอ้เจ้าก๊อกน้ำอันเนี้ยมันสามารถจะกินได้เว้ย แต่เราก็ลังเลนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินดีไหม แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวจะลองดูนะครับ มันไม่มีกลิ่นคลอรีนนะ มันเหมือนจะมีกลิ่นเป็นแบบความเป็น น้ำที่ไหลผ่านโลหะ มันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นอายของโลหะนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวน้ำเองอ่ะไม่ได้มีกลิ่นคลอรีน แล้วก็สะอาดนะ ผมว่าก็กินได้นะ ถ้าสมมุติว่าลงทุนอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ไปหาซื้อน้ำที่เป็นขวดแบบนี้ ถ้าเราซื้อขวดใหญ่นะครับ จะได้ราคาถูกกว่าขวดเล็กนะ ไม่เชื่อทุกคนลองดูอันนี้ครับ ที่ตู้กดน้ำนะ คือผมไปกดมา ราคา 110 เยนนะครับ ประมาณ 20 นิดๆบาทนะครับ อันนี้คือขวดแค่นั้นเองนะ แต่พอมาดูอันนี้ครับ เราต้องไปซื้อตามพวกห้างซูเปอร์มาร์เก็ตพวกนี้ครับ เวลาซื้อเป็นขวดใหญ่ๆ 2 ลิตรเนี่ยนะครับ อันนี้ 2 ลิตรนะครับ 109 เยนนะครับ คือราคาเท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าดูขนาดแบบต่างกันมาก และก็มาถึงในช่วงเช้าของวันนะครับ เราก็ต้องไปกินอาหารนะครับ ที่โรงแรมนั่นแหละนะครับ ก็ค่อนข้างมีอะไรให้กินหลากหลายแบบเหมือนกันนะครับ ตามรูปที่เห็นเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมชอบนะครับ ก็มีอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปหัวใจไว้ให้ดูนะครับ แล้วเรามาญี่ปุ่นครับ เราจะไม่กินไอ้เจ้าสิ่งนี้ก็ไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ นัตโตะหรือถั่วเน่านั่นเอง <laughs> กลิ่นมันแรงเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกลิ่นเสื้ออับๆ แล้วก็ถุงเท้าอับๆ ประมาณนั้นเลยนะครับ กลิ่นเหม็นเปรี้ยว แล้วก็เป็นกลิ่นฉุนๆ เหมือนแอลกอฮอล์นะครับ แต่พอกินเข้าไปอึ๊บกั้นใจกินเข้าไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้น ส่วนตัวรู้สึกว่ามันเปรี้ยวๆ แล้วก็ได้กลิ่นของความเป็นถั่วออกมาด้วยนะครับ แล้วก็มีความฉุนของแอลกอฮอล์ออกมา โอเคครับ พอกินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เดินทางไปทำงานกันเถอะนะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท้องถนนเรื่องยานพาหนะของที่ญี่ปุ่นนะครับ คือผมก็สงสัยว่าเจ้าแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ด้านหลังอ่ะมันมีหลายสีเหมือนกันนะครับ มันจะมีสีเขียวนะครับป้ายทะเบียนสีเขียวอันเนี้ยนะครับจะถือว่าเป็นรถมีผลิตไว้เพื่อการพาณิชย์นะครับ หรือว่าเพื่อหาเงินนะครับ ถ้ารถชนิดไหนเนี่ยหาเงินก็จะเป็นป้ายทะเบียนสีเขียวนะครับ อันนี้ก็คือแบบถามกับคนญี่ปุ่นเองเลยนะเขาก็อธิบายประมาณนี้ป้ายสีขาว อันนั้นก็เป็นรถปกตินะฮะแต่ถ้าเป็นรถที่เบากว่าปกตินะครับ เป็นรถที่แบบว่าเป็น light vehicle เหมือนเล็กๆ เบาๆอย่างเงี้ย ก็จะเป็นป้ายทะเบียนสีเหลืองนะครับ หลักๆที่เห็นอยู่จะเห็นประมาณ 3 สี
We are entering Ibaraki Prefecture, which Tsukuba is in the
เกือบจะถึงแล้วแต่ก็ยังไม่ถึงนะครับ ก็คือเราได้มีโอกาสไปแวะพักนะครับณจุดที่เป็นขายของฝากเยอะๆนะ คือเราก็ได้โอกาสจังหวะในการซื้อของฝาก ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เราจะต้องทำเหมือนกันนะครับ ในการที่เรามา business trip นะครับ อย่างน้อยๆก็แบบซื้อไปฝากคนในทีมที่คนอื่นๆที่เขาไม่ได้ไปด้วยอย่างเงี้ยครับ ได้แล้วก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่ผมมานะครับ จะเป็นสถาบันที่เกี่ยวกับการ ทดสอบรถยนต์ เป็นเหมือนแบบว่าคล้ายๆโกดังอันใหญ่ๆ กว้างๆ กว้างใหญ่อย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะทดสอบรถข้างในนั้นอะไรแบบนี้ครับ ค่อนข้างจะใช้ชีวิตอยู่ในนั้นประมาณก็ทั้งหมดเลยของเวลาทำงานวันวันหนึ่งนะครับ อาหารการกินนะครับ เรากินอยู่ยังไงนะครับ ในตอนเราไป business trip ก็ประมาณนี้นะครับ อาหารกลางวันบางทีไม่ได้บางทีเกือบทุกวันนะครับ ของผมก็คือซื้อเอามาไว้แล้วตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็เอามากินตอนเที่ยงนะครับ ว่าเจ้าหน้าที่ก็แบบไปเวฟ ของอุ่นอาหารกินกันเองนะครับ ตอนเที่ยงนะครับ และแล้วในตอนเย็นนะครับก็มาถึงอีกแล้วนะครับ กับสำหรับมื้ออาหารนะครับ คือตอนเย็นนะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปลองเมนูแซลมอนซูชินะครับ ขอบคุณครับ กินกินกินไปนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนครับมันมีกิมมิคด้วยนะในการกินซูชิสายพานนะครับ เรียกได้ว่าเป็นกิมมิคที่ผมมองแล้วก็โอ้โห เป็นการตลาดที่แบบว่าเมื่อเรากินครบทั้งหมด 5 ถาดนะครับ เราจะได้ลุ้นรับรางวัลซึ่งเป็นกาสปองนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ พอผมกินไปปุ๊บถาดที่ 20 นะครับ ก็เราก็ได้กาสปองออกมานะครับถ้าเด็กๆมาเด็กๆก็คงจะชอบนะกับอะไรแบบนี้ครับ สิ่งที่อยากจะมาแชร์นะครับ คือคุยกับคนญี่ปุ่นนะครับที่ทำงานด้วยว่า ถ้ามากินซูชิอย่างเงี้ยเมนูไหนเลยที่เขาแบบจะต้องกินทุกวันแบบว่าต้องได้กินเมนูนี้คือเมนูอะไรเราก็ถามเขานะครับ และคำตอบนี่คือไอ้เจ้าเมนูนี้ครับ ซึ่งมันคือ Thai fish texture ดีมากกลิ่นคาวแทบจะเป็นศูนย์นะไม่มีกลิ่นคาวเลย แล้วก็มี texture ที่หนึบหนึบที่มากกว่าปลาปกติ แต่น้อยกว่าปลาหมึก 20 กว่าบาทนะครับต่อ 1 ถาด อันนี้เป็นสิ้นสุดของวันแรกนะครับ ที่เราไปทำงานนะครับ เราก็จะมาโชว์อะไรที่มันเป็น after work ให้ดูนิดนึงนะครับ การทำงานนะครับเราก็จะได้นามบัตรนะครับของคนที่เราไปแลกมานะครับ จะเป็นนามบัตรจริงๆมีอีกเยอะนะครับ แล้วก็ สมุดจด ไปทำงานวันหนึ่งก็จดไว้นะครับ เราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นวันนี้ไปจดอะไรเนี่ยเหล่านี้มานะครับเนี่ยวาดรูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ นะเนี่ย ตามเนี้ยนะครับ บางทีจดแบบไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างนะครับ แต่เนี่ยดู <laughs> อันนี้เป็น dummy นะครับ เวลาเราเป็น test แบบ test ชนรถอย่างเงี้ยครับ ด้านหน้าด้านข้างนะ test รถชนด้านหน้า ด้านข้างเงี้ย ก็จะมี dummy นะ เป็นคล้ายๆหุ่นเนี่ยนั่งอยู่บนรถ แล้วก็จำลองการบาดเจ็บนะอะไรประมาณนี้นะครับ เขียนเป็นสรุปไว้ก่อนนะครับ ถ้าสมมติว่ายังไม่อยากทำ report วันนั้นเหนื่อยล้าแล้ว มาเขียนสรุปสักนิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยหลับว่าโอเคที่เรามาไปทำมาเนี่ย day 1 มีอะไรบ้าง อย่างเช่นของผมเนี่ย day 1 ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย day 1 แล้วก็พาไปดูวันถัดไปนะครับ ก็คือเราได้มีโอกาสนะครับไปกิน Starbucks นะครับ ก็คือเป็นร้านกาแฟนะครับ Starbucks เมนูอาจจะไม่ได้หลากหลายอะไรขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าคือถ้าสมมุติเป็นบ้านเราอย่างเงี้ยกาแฟก็จะมีรสชาติที่แบบกาแฟนู่นกาแฟนี่เยอะๆใช่ป่ะแต่พอมาอยู่ที่นี่จะมีอะไร basic อะครับ ก็ประมาณ 500 กว่าเยนนะครับต่อ 1 แก้ว ถือว่าเป็นราคาที่ดีนะครับ ตกประมาณ 120 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดแถวๆนี้ แต่ส่วนตัวคิดว่าความเข้มของกาแฟเนี่ยไม่ค่อยแรงมากรวมถึงชาด้วยนะครับ ของไทยจะมีความแรงกว่าในเรื่องของคาเฟอีน นะครับ และในตอนกลางวันเราก็กินข้าวอะไรเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอันนี้อยากจะมาแชร์นิดนึงว่ากล้วยบ้านเขากับบ้านเรานั้นเหมือนกันไหมขอบอกเลยว่าไม่เหมือนนะครับ คือกล้วยบ้านเขาเนี่ยพอกินเข้าไปแล้วนะ ผมรู้สึกว่ามันจะออก มันๆแล้วก็หนึบๆจะหวานน้อยกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ทำงานไปเรื่อยๆจนจบวันนะครับคราวนี้เนี่ยในแต่ละวันมันก็ไม่ได้มีโอกาสนะครับที่จะไปกินอาหารต่างๆนะครับหลากหลายนะครับแล้วแต่ว่าวันนั้นใครชวนไปกินอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดภาพรวมนะครับว่าเราได้กินอะไรกันไปบ้างนะครับในที่ญี่ปุ่นนะแฮมเบอร์ ยากิโซบะ แล้วก็อันนี้ครับคือทุกคนคิดว่ามันคืออะไรครับ นี่ก็คือคิทแคททอดนะครับ มันอารมณ์คล้ายๆกับว่าเรากัดไปปุ๊บมีความเป็นเวเฟอร์แล้วก็จะมีความเป็นช็อกโกแลตอุ่นๆนะครับออกมานะครับโผล่ออกมาตบท้ายด้วยความมันนะครับของตัวแป้งข้างนอกที่เอาไปทอดกรอบๆอร่อยอยู่ก็ได้ลองนะครับสิ่งที่เป็นของทอดทั้งหลายนะครับของญี่ปุ่นนะครับคือแบบว่าเหมือนอารมณ์เหมือนหนังญี่ปุ่นเลยนะที่แบบว่าหัวหน้ามากับทีมลูกทีมอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะสั่งเหล้าสาเกกินกันแล้วก็มีเจ้าเมนูของทอดนะครับวางไว้เยอะๆๆนะครับแล้วเราก็ได้มีโอกาสนะครับในการกินยากินิกุด้วยนะครับหรือว่าเป็นเนื้อย่างนั่นแหละนะครับปกติแล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยจะกินกันในเวลาที่มันสำคัญนะครับหรือว่าในเทศกาลต่างๆราคาก็ประมาณตกประมาณ800กว่าบาทนะต่อหัวแต่ก็ได้กินแบบบุฟเฟ่ต์นะครับก็คือแบบลุยเลยนะครับอยากกินเนื้ออะไรก็สั่งสั่งสั่งมานะครับแล้วก็จะมาแชร์นะครับสิ่งที่ไม่ใช่เนื้อ <laughs> ให้ฟังนะครับคือไอ้ชาตัวนี้นะครับเราเรียกว่าชาข้าวโพดนะครับคือมันหอมแล้วมันก็อร่อยนะครับ ซึ่งการกินยากินิกุนะครับมันทำให้เราได้มีโอกาสคุยกับผู้คนนะครับในทีมที่ทำงานของเรามากขึ้นนะครับคือทุกคนรู้สึกว่าจะมีส่วนร่วมต่อกันในการแบบหยิบเนื้อย่างช่วยกันอะไรแบบนี้ครับแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนว่าเฮ้ย เรื่องต่างๆต่อกันอย่างเงี้ย แล้วก็ราเมงแหละครับนะที่เราได้ไปกินนะครับก็ราเมงก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับจริงๆว่ารสชาติมันแตกต่างนะครับกับที่ไทยอ่ะทุกคนคือรู้สึกว่าการกินราเมงที่นี่คือให้เส้นเยอะให้ อะไรแบบอิ่มๆได้เลยนะครับใน1ชามนะครับราคาก็ประมาณสักตก200นิดๆนะครับ200นิดๆบาทนะครับ ก่อนอื่นนะครับคือเราไปทำ test รถใช่ไหมเป็นจุดประสงค์ของทริปนี้และทีนี้เราจะ test รถไปทำไมใช่ไหมคือรถอะนะครับมันก็มีการผลิตออกมาใช่ไหมครับก่อนที่เขาจะผลิตเนี่ยเขาก็ต้องมั่นใจระดับหนึ่งแล้วว่ารถเนี่ยมันมีมาตรฐานประมาณนี้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะพิสูจน์ว่ารถนั้นน่ะเป็นไปได้ตามมาตรฐานในเรื่องต่างๆหรือเปล่านะครับ เราก็จำเป็นจะต้องทำการ test รถนะครับในเรื่องนั้นๆและในทริปนี้ที่ไปนะครับก็จะเป็นเรื่องการชนนะครับซึ่งการชนก็มีหลายแบบอีกนะครับอาจจะเป็นชนทางด้านหน้านะครับชนทางด้านข้างอะไรเงี้ยการชนด้านหน้านะครับก็มีทั้งแบบชนแค่บางส่วนของด้านหน้ากับชนทั้งหมดเลยของด้านหน้าส่วนตัวนะครับคือการชนด้านหน้าแค่บางส่วนนะครับอันนี้จะทำให้แบบว่ารถเนี่ยเกิด การหมุน ไปด้วยนะครับ แล้วก็เกิดการยุบแบบมากกว่าปกตินะครับ ดังนั้นก็บางทีเนี่ยรถที่แบบไปชนต้นไม้ชนเสาอะไรอย่างนี้ มันก็อาจจะเกิดความเสียหายแล้วก็แล้วก็ออกขึ้นมาเลยว่ามันรุนแรงมากอะเนาะภาพรวมเลยนะครับ คือผมไป business trip มาประมาณสัก 5 วันแล้วมั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะได้เห็นภาพรวมว่าเราได้อะไรบ้างนะครับจากทริปนี้นะครับ จะแบ่งภาพรวมของการกิจกรรมต่างๆ ได้ประมาณนี้ครับ อย่างแรกนะครับนั่นก็คือการ meeting การ meeting ก็คือว่าเป็นสิ่งแรกนะครับที่เขามักจะทำกันก็คือว่าคุยว่าแผนการของวันนี้นะครับจะทำอะไรบ้างนะครับ เป็นการ meeting หารือกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการเตรียมรถให้พร้อมนะครับ ก่อนที่จะเอาไปชน ก็คือต้องเซตรถให้ได้ condition ตามที่กฎหมายระบุไว้ วัดตำแหน่งต่างๆ เอาเป็นว่าจัดเตรียมรถให้พร้อม อันนี้พอรถพร้อมแล้วนะครับ ไม่พอนะฮะเราจะมี dummy นะครับ dummy เปรียบเสมือนตัวคน แต่มันไม่ใช่คน มันคือ dummy dummy เปรียบเสมือนหุ่นแล้วกัน ผมว่าน่าจะประมาณหุ่นนะครับเราใส่หุ่นลงไปปึ้งเพื่อที่จะเราจะจำลองหุ่นว่ามันคือคนนี่แหละนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในรถ ดังนั้นตัวหุ่นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องทำการเซตนะครับตัวนี้ให้มันพร้อม ซึ่ง dummy นะครับจะถูกติดเซ็นเซอร์เอาไว้ข้างใน ซึ่งเซ็นเซอร์นี้มีไว้ทำอะไรใช่ไหม มันมีเอาไว้วัดแรงกระแทกนะครับ ตอนที่พอเราจะ test จริงๆอ่ะ เราก็จะได้รู้ว่ามันเกิดแรงกระแทกบริเวณหัว บริเวณคอ มันจะมีจุดบอกนะตามกฎหมาย หัวคอไม่เกินเท่าไหร่หน้าแข้งไม่เกินเท่าไหร่ บริเวณหน้าท้องไม่เกินเท่าไหร่ ดังนั้นใน dummy ก็จะต้องจัดเตรียมเซ็นเซอร์ต่างๆ อะไรประมาณนี้นะพอเตรียมเรียบร้อยนะครับ ก็จะพาเข้าสู่ช่วงถัดไปก็คือเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นเร็วมากนะครับรถจะวิ่งมาปื๊ดชนกับ barrier จบแหละ test ชนด้านหน้านะครับ ชนเสร็จปุ๊บ เอาละเข้า step ถัดไปนั่นก็คือ จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบความปลอดภัย ตึ้ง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 มาเช็ครถที่โดนชนเอาไว้แล้วเนี่ยว่าโอเค safety มันปลอดภัยหรือเปล่า ถ้ามันปลอดภัยเราก็ถึงจะเดินมาดูความเสียหายรอบรถนะครับว่าเฮ้ยรถตรงนี้มันบุบไปยังไงอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วใจความสำคัญของเรื่องการชนรถอะเราดูความเสียหายข้างในต่อคนต่อ dummy ว่า dummy นั้นน่ะมันได้รับการป้องกัน และมันถูกแรงกระแทกไม่เกินที่เขากำหนดหรือเปล่า แล้วนอกจากเรื่องของความเสียหายต่อ dummy นะครับ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ วัดในเรื่องของการที่สมมติเราเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ จะวิ่งวิ่งวิ่งมาหารถที่ถูกชนแล้ว แล้วก็มี dummy อยู่ข้างในเปรียบเสมือนคนนะอยู่ข้างใน เจ้าหน้าที่จะต้องเข้าไปช่วยและมีความสามารถในการช่วยง่ายแค่ไหนนะครับ คือวัดยังไงใช่ไหมนะครับ คือเขาจะวัดว่าเจ้าหน้าที่นั้นเนี่ยสามารถจะเปิดประตูรถด้วยแรงเท่าไหร่ ถ้าใช้ออกแรงไม่เยอะนะครับ ตามที่เขากำหนดก็ถือว่าผ่าน เจ้าหน้าที่สามารถที่จะ ปลดเข็มขัดนิรภัยออกได้ง่ายหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ จากทั้งหมดแล้วนะครับ คือสมมุติไปเรียนรู้อะไรมาทั้งหมดนะครับ เราจะต้อง short note memory ของเรา สิ่งที่เราได้สร้าง report ออกมานะครับ และแล้วนะครับในช่วงเวลานะครับที่เราไป business trip นะครับ เราก็ได้มีโอกาสนะครับที่ไปตามสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่มันแบบว่า มีชื่อเสียงหน่อยนะครับใน area ไม่ไกลมากจากที่ที่เราไปทำงานนะซึ่งที่นี่นะครับนั่นก็คือ
Before going to the tray to clean hands and mouth. Left hand,
Down side,
yeah, left hand, right hand,
right hand,
left hand,
left hand,
and mouth.
mouth also.
Yes.
Oh, again.
And if you need more water. <laughs> And after you clean mouth, clean your hand.
ไว้วนนะไม่ได้กินนะ
Don't drink. <laughs> Don't drink.
Okay.
And finally, wash, <laughs> clean this,
Oh,
clean this, clean this like this,
clean. Oh, clean this one.
clean this one for next people.
Clean this one. Yeah. Wow.
That's it.
อันนี้ก็เป็นเหรียญนะครับ เวลาเราทำบุญนะครับ จะชาวญี่ปุ่นจะนิยมเป็นเหรียญ5นะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย5อย่างเช่น50 เพราะว่ามันจะเป็นเหรียญที่มีรูนะครับ และถ้ามันมีรูเนี่ยก็เปรียบเสมือนการแบบร้อยขึ้นสวรรค์อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวข้างบนนะครับ ซึคุบะซังไชน์นะครับ ก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ อากาศคือเย็นแบบสบายนะครับ กลิ่นน้องคือหอมมาก แล้วก็พอกัดเข้าไปมันก็กรอบๆข้างนอกนะครับ แล้วก็ข้างในก็คือนุ่มนะครับ กรอบนอกนุ่มในของจริงนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยความเป็น น้ำตาลเคี่ยวมั้งนะครับ แบบว่ามีกลิ่นไหม้ๆนิดนึง แล้วก็มีความแบบคาราเมลคาราเมลอยู่ข้างนอกนะแล้วก็ได้กินอันนี้ครับ เราเรียกว่าโอซาเคโอซาเกะนะครับ กลิ่นมันจะเป็นคล้ายๆกับข้าวนะครับ อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ไปหมักกับแบคทีเรียนะครับ ผ่านกระบวนการหมักนู่นนี่นั่น รสชาติก็คือ เหมือนกินข้าวต้มที่เกือบจะบูดแล้วประมาณนั้นนะครับแต่พอกินร้อนๆอุ่นๆมันก็แบบโล่งดีเหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ข้างบนสุดนะครับขึ้นไอ้เจ้า อันเนี้ยขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นวิว สูงขึ้นไปอีกนะครับ โค้กกระป๋องนะครับถ้าซื้อที่นี่ก็จะแพงหน่อยนะครับ150 เยนนะครับประมาณสัก30กว่าบาทนะ เราต้องเลือกกันมา ชึบ เหมือนกันเป๊ะทุกคนครับและคืออีกหนึ่งความประทับใจนะครับตอนที่ผมเข้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับนั่นก็คือเรามาญี่ปุ่นนะครับเราก็คงนึกถึงดินแดนปลาดิบถูกไหมเราก็คงนึกถึงปลาดิบครับ และนี่ครับก็จะเป็นปลาดิบนะครับที่ผมไปซื้อมานะครับจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับนี่ขนาดมันประมาณนี้เลยนะที่ไทยประมาณเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าที่นี่เนี่ย มันอยู่ที่673 เยนนะครับถ้า total เลยก็ประมาณสัก720 เยนนะครับประมาณนี้160 บาทนะครับเราก็จะได้แซลมอนประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยแช่ทิ้งไว้ตู้เย็นนะครับ1วันนะครับแล้วนะเนี่ยเพราะว่า กินไม่ไหวนะครับเรามา business trip แล้วแบบว่าเราต้องไปกินกับทีมต้องไปกินกับ คนญี่ปุ่นนะครับที่เราทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยมันอิ่มทุกมื้อเลยนะทุกคนก็คือหาจังหวะกินให้เจ้านี่ไม่ได้สักทีนะครับเดี๋ยววันนี้ยังไงก็ต้องมาลองชิมกันนะครับ และผมก็ได้ไปเรียนรู้นะครับวิธีการจับตะเกียบนะครับคือนะครับเราจะจับนะครับโดยใช้3นิ้วนี้นะครับในการ control นะครับด้านบนอารมณ์เหมือนเขียนปากกาแต่ข้างล่างนะครับพาดไว้ตรงนิ้วนางนะครับแล้วก็ใช้นิ้วโป้งล็อกประมาณนี้ ไม่ค่อยดีหรอกนะครับเอาเป็นว่าคีบไปเถอะนะครับใครอยากคีบแบบไหน <laughs> สามารถซื้อกินได้ทุกวันนะครับเพราะว่ามันก็ ถือว่าอยู่ในราคาที่จับต้องได้นะครับเมื่อไปเทียบกับการกินข้างนอกร้านอาหารอะไรเงี้ย แล้วคือได้1ชิ้นเต็มๆอย่างนี้ ผมว่าสามารถกินให้เบื่อแซลมอนได้เลยนะครับอร่อยครับก็คือ รสชาติก็คือเหมือนบ้านเรา ที่ขายกันตามห้างแบบซาชิมิอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่หาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับคือหวยหาในส่วนของชานมนะครับจริงๆตามหาชาไทยนะครับแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นก็ลองไปดูกันนะครับว่าชานมที่นี่รสชาติเป็นไงจริงๆวันนี้ก็ไปแอบกินอันนี้มาบ้างแล้วอันนี้ไปซื้อมาที่เซเว่นนะครับจะเป็นชานมนะครับ มันคือชาที่ไม่หวานเกินไป แต่ไม่ค่อยมีความแบบ มันๆชาผสมนมผสมน้ำเปล่าแบบว่า เจือจางนิดหน่อยนะครับประมาณนั้นแล้วก็แต่ว่าไม่หวานแบบเลี่ยนกินไปเยอะๆคือรับรองได้เลยว่าไม่มีทางเลี่ยนนะครับ ยิ่งกว่าเดิม <laughs> นะครับ นะครับคืออันนี้เป็นน้ำเปล่าผสมชานม <laughs> ถ้าใครที่แบบว่าหิวโหยชานมนะครับอาจจะต้องไปร้านที่มันแบบ จริงจังกว่านี้นะครับแล้วก็อาจจะต้องแพงกว่านี้ ทำไมประมาณ100นิดๆเยนนะครับก็ตกประมาณ20กว่าบาทนะครับ20กว่าบาท30นิดๆช่วงนี้ อันนี้เหมือนกันนะและสุดท้ายแล้วนะครับของทริปนี้นะครับก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งนะครับร้านเสื้อผ้าด้วยนะครับถ้าสมมติว่าใครที่ชอบเสื้อผ้าที่อาจจะไม่ได้แฟชั่นมากเน้นความมินิมอลอย่างเช่นตัวนี้นะครับที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ Uniqlo หรือว่าที่ GU ที่ไหนก็ได้นะครับที่มันอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็เชื่อว่าราคามันก็จะ friendly กว่าการที่เราไปซื้อในไทยอย่างเช่นไอ้เจ้าตัวนี้นะครับถ้าไปซื้อที่ช็อปไทยก็ 2,000 กว่ามั้งนะครับแต่พอซื้อที่นี่ก็ตกประมาณ 1,500 บาทอย่างเช่นเสื้อตัวนี้ไม่รู้ว่าที่ไทยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่นี่ซื้อมาประมาณสัก400กว่าบาท500 บาทนะครับนะครับถือว่าราคามันก็โอเคนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่ามีลวดลายสวยงามมากแต่ มันก็คือมินิมอลอะนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการแชร์ประสบการณ์ Business Trip อยากจะตั้งใจทำสิ่งนี้มาให้ทุกคนรับรู้นะครับว่าโอเคการมา Business Trip ภาพรวมมันเป็นยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย